สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างนิกอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องน้ำยายืดผมผู้ชายแมสเตดนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาสอนยืดผมในเคสที่ผมที่เคยผ่านการยืดมาก่อนนะครับผมเป็นทรงมัลเล็ตแบบนี้เลยนะครับผม ยืดด้วยน้ำยายืดผมผู้ชายเป็นแบรนด์ของผมเองนะครับผมเป็นน้ำยายืดผมผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะครับผมเป็นตัวนี้เลยนะครับแบบนี้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนต่างๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมคนไหนที่เข้ามาดูนะครับผมหวังว่าเราจะได้ความรู้เยอะแยะมากมายนะครับผมในคลิปสอนของผมนะครับผมสำหรับลูกค้าที่สั่งซื้อน้ำยากับผมไปนะครับผมดูคลิปผมนะครับผมคุณจะได้ความรู้นะครับผมแล้วก็สามารถที่จะยืดผมเองที่บ้านได้ด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันเลยโอเค สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับช่างนิกอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องน้ำยายืดผมผู้ชายแมสเตดของเรานะครับผมวันนี้ช่างนิกก็จะมาสอนยืดผมชายกันนะครับผมในทรงมัลเล็ตนั่นเองนะครับผม โอเคนะครับอันดับแรกเลยนะครับให้มาเตรียมอุปกรณ์ดังต่อไปนี้นะครับผมมี กิ๊บปากเป็ดหวีหางถุงมือชุดถ้วยแปรงไดร์เป่าผม เครื่องรีดผมแปรงหนีบผมนะครับผมโอเคนะครับแนะนำนะครับเครื่องรีดผมให้มีอุณหภูมิที่สามารถที่จะปรับ ขึ้นลงได้นะครับผมต่ำสุด200 องศานะครับผมสูงที่สุดก็คือ230องศาหรือว่า240องศานั่นเองนะครับผมเพื่อจะให้ปรับเปลี่ยนตามสภาพเส้นผมนะครับผมผมเส้นเล็กผมเส้นใหญ่ผมหนาผมอะไรประมาณนี้นะครับผมเราก็จะมีคลิปสอนนะครับผม วิธีการใช้อุณหภูมิที่เหมาะกับสภาพเส้นผมนั้นๆในการยืดผมเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า สภาพเส้นผมแบบไหนนะครับที่ไม่เหมาะแก่การยืดเป็นอันขาดคือไม่สามารถยืดได้นั่นเองนะครับผมโอเคมาดูนะครับนี่เลยนะครับผมคือสภาพเส้นผมที่ไม่เหมาะ แก่การยืดนะครับผมก็คือแบบนี้นะครับผมโอเคนะ ทำไม่ได้เด็ดขาดเลยนะครับผมถ้าทำแล้วผมจะแบบแห้งเสียนะครับผมหรืออาจจะถึงขนาดแบบขาดนะครับผมหรือว่าหลุดร่วงได้เลยนะครับผมห้ามเด็ดขาดนะครับผมที่เคยผ่านการฟอกทำสีอะไรประมาณนี้นะครับผม กัดสีผมนะครับผมห้ามเนาะโอเคนะครับ โอเคหลังจากนั้นนะครับผมเรามาดูนะครับว่าน้ำยาของเรานะครับผมจะเป็นยังไงบ้างนะครับนี่นะครับผมก็คือน้ำยาของเราที่เราจะทำการยืดวันนี้เป็นน้ำยายืดผมผู้ชายโดยเฉพาะนะครับผมเป็นแบรนด์ของทางร้านเราเองนะครับผมเป็นแบรนด์น้ำยายืดผมผู้ชายโดยเฉพาะเลยนะครับผมสารสกัดนะครับผมทุกอย่างนะครับถูกออกแบบมาเพื่อสภาพเส้นผมผู้ชายโดยตรงเลยนะครับผมโดยมีน้ำมันม้าเป็นหลักเลยนะครับผมซึ่งเป็นน้ำยายืดตัวเดียวนะครับผมที่มีสารสกัดน้ำมันม้านะครับผมที่นำเข้ามาจากประเทศนะครับญี่ปุ่นนะครับผมโอเคต่างๆตรงนี้นะครับผมส่วน สารสกัดนะครับผมที่เหลือนะครับก็จะอยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับผมก็จะเป็นแบบสมุนไพรต่างๆนะครับผมดอกอัญชันว่านหางจระเข้อะไรพวกนี้นะครับผมดูตามรูปได้เลยนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมซึ่งเป็นแบรนด์ของเราเองเราจะคัดสรรนะครับ สารสกัดที่มันดีที่สุดเลยนะครับผมให้ลงในถุงนี้แล้วก็ในราคาที่มันย่อมเยาที่สุดนะครับผมให้พี่ๆน้องๆนะครับผมผู้ชายที่มีหัวหยิกหัวฟูได้มีน้ำยายืดผมนะครับผู้ชายโดยตรงเลยนะครับผม ไว้ใช้กันนะครับผมโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับผมสำหรับเคสนี้นะครับที่เราจะยืดผมนะครับผม ก็จะเป็นเคสที่ เคยผ่านการยืดผมมาก่อนนะครับผมประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขั้นตอนต่างๆจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมแล้วก็ทรงนี้นะครับผมเขาเรียกว่าเป็นทรงมัลเล็ตนั่นเองนะครับผมที่กำลังนิยมกันนะครับผมแต่ว่าแต่ละเคสนะครับลูกค้าก็สามารถที่จะยืดตามได้เลยนะครับผมทำตามขั้นตอนและวิธีการทำได้เลยแต่ว่าปรับให้มันเหมาะกับทรงผมของเรานั่นเองนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแรกกันเลย ขั้นตอนแรกนะครับผมให้เราสระผมด้วยแชมพู1รอบโดยที่ไม่ต้องใส่ครีมนวดนะครับผมถ้าไม่มีอ่างสระผมก็ใช้ฝักบัวหรือขันอาบน้ำที่บ้านได้เลยนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเป่าผมให้แห้งด้วยไดร์หรือว่าพัดลมก็ได้นะครับผมเป่าให้แห้งสนิทเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมให้มาบีบน้ำยาโน1นะครับผมจะเขียนข้างซองว่าโน1แล้วก็น้ำยายืดนั่นเองนะครับเขียนไว้ตรงข้างซองนะครับเป็นน้ำยาตัวที่1นะครับคุณสมบัติของเขาก็คือคลายโครงสร้างเส้นผมนะครับผมฟังให้ดีนะครับแล้วเราก็ต้องดูนะครับบีบให้ถูกต้องนะครับเพราะว่าชุดหนึ่งมันจะมี2ซองเนาะโอเคหลังจากนั้นนะครับผมให้เรานะครับผมมาใส่น้ำยานะครับผมหรือว่ามาลงน้ำยานั่นเองนะครับผมโดยเราต้องแบ่งกิฟนะครับผมเริ่มจากท้ายทอยนะครับผม เริ่มจากท้ายทอยนะครับประมาณนี้นะครับผม แบ่งจริงๆความหนานะครับถ้าแบบในความผมยาวนะครับความหนาต่อช่อหนึ่งก็ประมาณ1นิ้วนะครับผมแต่ถ้าตรงไหนมันสั้นนะครับเราก็แบ่งในจุดที่มันยาวแล้วเราก็ลงแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่จะเป็นทรงมัลเล็ตนะครับจะมีรากไทรนะครับผมในทรงนี้นะครับ ทาไปที่ปลายผมก่อนนะครับผมแล้วก็ขยี้ขยับเข้าไปให้ใกล้ใกล้โคนนะครับแต่ว่าไม่ต้องให้ติดหนังศีรษะนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ผมของเรานะครับมันเรียบแบนจนเกินไปหรือว่าขาดความเป็นธรรมชาติหรือว่าขาดความที่มีวอลลุ่มนั่นเองนะครับผม ยังไงก็ต้องเว้นโคนไว้สักนิดนึงนะครับเพราะว่าผมไม่ได้หยิกมากนะครับแต่ถ้าหยิกมากเหมือนคนผิวสีคนต่างประเทศคนผิวดำอะไรประมาณนี้เนาะโอเคเขาก็จะแบบโหหยิกมากอันนั้นก็คือเราจะต้องลงแบบติดหนังศีรษะเลยนะครับแต่นี่คือเราต้องการยืดให้มันมีวอลลุ่มก็คือให้มันมีความเป็นธรรมชาติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเป็นผมอยากโศกงี้เว้นโคนไว้ประมาณ1นิ้วนะครับผมชูนิ้วขึ้นมานะครับผมชูนิ้วขึ้นมานะครับผม ชูนิ้วขึ้นมานะแล้วก็ดูนะโอเคประมาณนี้นะครับทาไปที่ปลายผมถึงกลางผมก่อนแล้วก็ขยับเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมแบ่งผมต่อช่อหนึ่งนะครับผมความหนาต่อช่อหนึ่งนะครับผมอย่าให้เกิน1นิ้วนะครับผมแต่ว่าถ้าผมบางมากก็อาจจะเกินได้นะครับผม เพื่อเราจะเกลี่ยน้ำยาหรือว่าขยี้น้ำยาให้มันทั่วทุกเส้นนั่นเอง พอเรานะครับผมลงน้ำยามานะครับผมจนถึงจุดที่ผมยาวนะครับผมแล้วมันก็จะมีในส่วนที่ผมที่เคยผ่านการยืดมาก่อนนะครับก็คือช่วงปลายนั่นเองนะครับส่วนปลายที่ตรงอยู่แล้วเราไม่ต้องไปลงน้ำยานะครับผม เราก็เอาน้ำยานะครับลงไปตรงที่ ตั้งแต่ใกล้ๆโคนแล้วก็ขยับมา ตรงกลางนะครับขยับมาใกล้ปลายแล้วก็เว้นปลายไว้ด้วยนะครับผมเว้นปลายผมไว้นิดนึงนะครับหรือว่าส่วนที่เคยยืดมาแล้วอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ต้องไปลงนะครับให้ผมมันเกิดการซ้ำเชื้อมันก็จะทำให้ผมแห้งเสียเฉยเนาะ แต่ถ้าในกรณีที่ ผมเราเป็นผมธรรมชาตินะครับเราก็สามารถที่จะลงตั้งแต่ โคนจรดปลายได้เลยนะครับแต่ก็ต้องเว้นโคนไว้นะครับผมในเบื้องต้นที่ผมสอนนะครับโอเคแล้วทีนี้นะครับส่วนปลายที่เราเว้นเอาไว้นะครับ ที่เรายังไม่ได้ลงน้ำยานะครับยืดนะครับเราใช้ทิปเมนต์หรือว่าครีมนวดนะครับใส่ปลายด้วยก็ได้นะครับถ้าเราไม่มีนะครับผมก็เราก็ไม่ต้องใส่นะครับก็ปล่อยไว้เลยนะครับผมมันก็จะไม่แห้งเสียในจุดที่เราเคยยืดไว้แล้วแต่ถ้าเราลงซ้ำลงไปอีกครั้งหนึ่งในจุดที่เรายืดเอาไว้นะครับผม ในน้ำยาตัวแรกนะครับผมคุณจะแห้งเสียมันก็จะเกิดอาการช็อตนะครับผม ประมาณนั้นนะครับผมนี่สำหรับในเคสที่ผมที่เคยผ่านการยืดมาก่อนแล้วนะครับผมแต่ถ้า เรายืดมานานแล้วอะไรเงี้ยเราตัดออกไปหมดแล้วเราก็สามารถที่จะลงใหม่ได้เลยนะครับผมลงแต่โคนจรดปลายเนาะโอเค ก็ทิ้งผมไว้นะครับผมประมาณ 25-30 นาทีแล้วทำการล้างผมนะครับผม ล้างผมนะครับในขั้นตอนนี้นะครับผมจะไม่ใส่ครีมนวดหรือว่าใส่แชมพูนะครับผมไม่ต้องใส่อะไรนะครับล้างผมด้วยน้ำเปล่าให้สะอาดนะครับผมจากนั้นทำการเป่าผมนะครับผมเป่าให้แห้งสนิทเลยนะครับ เพื่อเราจะไป ทำการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเส้นผมโดยใช้ความร้อนจากเครื่องรีดในขั้นตอนต่อไปนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามา รีดผมกันนะครับผมเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเส้นผมโดยใช้ความร้อนนะครับผมนี่นะครับเครื่องรีดของเราสามารถปรับอุณหภูมิได้สูงสุด240 องศาสำหรับผมเส้นใหญ่นะครับผมอยากโศกธรรมชาตินะครับใช้ความร้อนที่ค่อนข้างที่จะสูงหน่อยก็ดีนะครับผม เครื่องรีดของผมนะครับสามารถที่จะปรับได้นะครับผมขึ้นลงได้นะครับผมใครต้องการสั่งซื้อก็สั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะมีลิงก์เพจนะครับผมแล้วก็ ไลน์นะครับผมสามารถแอดไลน์เข้ามาได้นะครับผมหรือว่าทักเข้ามาทางเพจได้นะครับต้องการสั่งซื้ออุปกรณ์ทั้งหมดเลยนะครับผมที่เรามีนะครับโอเค เราจะใช้ความร้อนนะครับผมสูงสุดเลยนะครับผม240 องศานะครับผมถ้าลูกค้ามี 200 องศาก็ใช้ได้ 220 230 ก็ใช้ได้นะครับแต่ถ้าใช้ความร้อนหน่อยนะครับมันจะทำให้เส้นผมนะครับเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเร็วนะครับผมเริ่มแบ่งผมนะครับผมตั้งแต่ท้ายทอยนะครับผม แบ่งเท่าที่จะแบ่งได้นะครับถ้าจุดไหนที่มันสั้นมากไม่ต้องไปรีดนะครับผมโอเคเรารีดในจุดที่มันพอหนีบได้เนาะโอเคแบ่งผมต่อช่อนึงนะครับผมประมาณครึ่งนิ้วนะครับเดี๋ยวผมชูนิ้วชี้ให้ดูนะโอเคประมาณนี้นะครับผม นี่นะครับผมครึ่งนิ้วแบบนี้นะครับผมก็คือแบ่งให้บางหน่อยนะครับผมเพราะว่าถ้าเราแบ่งหนามากนะครับความร้อนนะครับผมที่นะครับผมที่มาจากเครื่องรีดนะครับผมอาจจะเข้าไปไม่ถึงนะครับผมในบางเส้นนะครับผมที่เราแบ่งหนามากๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับผมอยากให้รีดแล้วก็ให้โดนทุกเส้นนะครับผมโอเคนะครับแบ่งรีดแบบนี้นะครับผมไปเรื่อยๆเลยใช้กิ๊บปักเป็ดแบ่งเป็นแนวตรงนะครับผมความหนาต่อช่อหนึ่งนะครับผมประมาณครึ่งนิ้วนะครับโอเค รีดย้ำนะครับผม 3-5 ครั้งนะครับผมต่อช่อหนึ่งนะครับผมแต่ถ้ามันยังไม่คลายตัวนะครับผมก็ให้รีด7-10 ครั้งนะครับผมต่อช่อหนึ่งนะรีดไปเรื่อยๆนะครับผมเวลารีดให้โค้งปลายทุกครั้งนะครับผมทุกคลิปผมจะสอนนะครับว่าให้โค้งปลายเป็นรูปตัว C ทุกครั้งนะครับโค้งปลายเยอะๆหน่อยก็ได้นะครับผมยกโคนขึ้นแล้วก็โค้งปลายนะครับผม ถ้าเราไม่โค้งปลายนะครับผมเราจะตรงชี้นะครับผมเหมือนเอาไม้บรรทัดไปวางไว้บนหัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับพอนึกภาพออกแล้วก็คือมันจะตลกนะก็คือมันจะไม่สวยนั่นเองนะครับความเป็นธรรมชาติจะไม่มีนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นแล้วรีดแล้วก็โค้งปลายนะครับย้ำ 3-5 ครั้งนะครับผม แบบนี้นะครับใช้แรงกดเข้าไปหน่อยนะครับผมเข้าไปเกือบชิดโคนนะครับแล้วก็ หนีบช่วงโคนก็คือเบาๆก่อนนะครับเบาๆก่อนแล้วก็ค่อยๆแรงขึ้นแรงขึ้นแล้วก็โค้งปลายอะไรเงี้ยครับผม 3-5 ครั้งนะครับเรื่อยๆนะครับช่วงที่สั้นนะครับแบบนี้นะครับให้ใช้หวีหางนะครับผมช้อนแล้วก็ตักนะครับผมแต่ที่ช่วงที่ยาวนะครับผมให้ใช้เป็นหวีให้ใช้เป็นแปรงหนีบนะครับผมก็จะ ดึงง่ายแล้วก็มันก็จะตึงทำให้เส้นผมนะครับรีดได้ง่ายขึ้นแล้วก็ตรงได้ง่ายขึ้นนะครับผม แต่ถ้าคุณไม่มีนะครับผมคุณก็ใช้หวีหางหรือว่าหวีอย่างอื่นประคองแล้วก็รีดได้เนาะโอเคทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ รีดไปเรื่อยๆเลยนะครับผม ยกโคนนะครับผม ยกโคนแล้วก็รีด ย้ำต่อช่อหนึ่ง 3-5 ครั้งนะครับผม เราก็ดูว่าเรารีดไปแล้วนะครับผมมันเรียบไหมนะครับผมไม่ต้องเน้นนะครับว่าจะต้องดึงลงมาให้ตรงนะครับให้โค้งปลายทุกครั้งนะครับผม พอเรารีดมานะครับผมมันก็จะเริ่มมีผมที่ยาวนะครับผมให้เราใช้แปรงหนีบนะครับผม ควบคู่กับเครื่องรีดนะครับผมนี่นะครับวิธีการใช้นะครับผมก็ ใช้แปรงหนีบนะครับดึงนะครับดึงแบบนี้นะครับผมแล้วก็จะใช้เครื่องรีดนะครับผมหนีบแบบนี้นะครับหนีบตามแบบนี้เลยนะครับผมแปรงหนีบจะมีหน้าที่ที่จะดึงผมให้มันตึงเเรียงเส้นนะครับโอ้ลิ้นพันกันละเรียงเส้นนะครับผมมันตึงแล้วก็เรียงเส้นทำให้หนีบได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ละเอียดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงเร็วนะครับผมโอเคนะครับแต่ถ้าเราไม่มีนะครับผมให้เราใช้เป็นหวีหางก็ได้นะครับผมประคองนะครับโอเคนะครับ ก็รีดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผม ผมก็จะทำการกอคลิปนะครับผมให้กระชับนะครับผมในการสอนนะครับคลิปจะได้ไม่ดูยาวและน่าเบื่อจนเกินไปนะครับผมก็ ให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับผม ก็ทำไปตามที่ผมสอนได้เลยนะครับผม มันคือประสบการณ์จริงที่ผมทำงานทุกวันเนาะโอเคนะครับ นี่นะครับพอเรารีดจนมาถึงนะครับผมตรงกลางหัวให้หยุดนะครับผมแล้วก็แบ่งผมนะครับด้านหลังก็คือด้านหลังนะครับผมเขาเรียกว่าตรงกลางหัวถ้าผมอยากโศกอยากฟูหยิกอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่มีแนวผมนะครับเราก็ต้องแบ่งผมแบ่งสรรปันส่วนให้มันเป็นล็อกของมันนะครับผม ด้านหลังก็คือด้านหลังนะครับประมาณนี้ด้านหน้าคือด้านหน้าด้านข้างก็คือด้านข้างนะครับผมโอเคด้านข้างวิธีการรีดนะครับผมใช้สูตรเหมือนกันนะครับผมก็คือแบ่งรีดด้านข้างนะครับผมความหนาต่อช่อหนึ่งไม่เกินครึ่งนิ้วหรืออาจจะบางกว่านั้นนะครับผมรีดย้ำ 3-5 ครั้งต่อช่อหนึ่งนะครับผม วิธีการแบ่งพาดไปอย่างนี้เลยนะครับเห็นแนวกิฟไหมครับแบ่งเฉียงแล้วก็ติดกิฟติดผมขึ้นไปลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผมเนี่ยครับ ปึ๊บนะครับผม แบบนี้นะครับแล้วโค้งปลายด้วยนะครับผมนิดนึงโอเคนะครับผมเราก็รีดไปชนกับตรงที่เรา แสกเอาไว้นะครับผมในเคสนี้ก็ ลูกค้าก็จะประมาณว่าแสกข้างหน่อยนะครับผมก็ประมาณเหมือน 70-30 นั่นแหละครับโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เวลาเรารีดใช่ไหมครับเราก็ประยุกต์ให้เข้ากับทรงที่เราต้องการนะครับบางคนไม่แสกนะครับไม่แสกเลยนะครับเหมือนเป็น two block อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็สามารถที่จะรีดไปตามทรงได้เลยครับดึงข้างหน้าทั้งหมดอะไรประมาณนี้ครับผมหรือว่าอาจจะดูคลิปอื่นนะครับผมที่มันเหมาะกับทรงของเรานะครับผมแล้วก็เหมาะกับสภาพเส้นผมของเรานะครับผม ส่วนในคลิปนี้นะครับก็จะสอนเป็น ทรงมัลเล็ตนะครับผมมัลเล็ตก็จะเป็นแนวแบบลากไซนะครับผม เป็นเปิดข้างลากไซนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวแสกนะครับผมหรือว่าอาจจะเสยเวลาเรา ยืดเสร็จนะครับผมโอเคนะครับผมประมาณนี้นะครับรีดไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผม พอเรารีดมาจนถึง <coughs> จุดที่เราแสกเอาไว้นะครับผม นี่นะครับ จุดที่เราแสกเอาไว้ตรงนี้นะฮะโอเค เดี๋ยวนะครับ เราก็จะกอมาเรื่อยๆนะครับ ให้ถึงจุดที่แสกนี่นะครับจุดที่เราแสกเอาไว้เราก็จะแสกมา ฝั่งนู้นนะครับคือมากกว่านะครับฝั่งนี้น้อยกว่าผมเรียกว่า 70-30 นะครับอีกฝั่งหนึ่ง 30% อีกฝั่งหนึ่งก็คือ 70% นะครับประมาณนี้นะครับผม โอเค นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับผม นี่นะครับแบ่งนะครับช่อหนึ่งก็ประมาณครึ่งนิ้วหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะครับผม ใครถนัดแบบไหนก็ใช้แบบนั้นนะครับผมแต่ว่าอุปกรณ์ทุกอย่างก็มีคุณสมบัติของมันนะครับผมคุณสมบัติของมันนะครับผมแตกต่างกันออกไปนะครับตัวนี้ก็จะหนีบนะครับแปรงหนีบของเราก็คือมันก็จะช่วยทำให้มันตึง และจะสามารถรีดผมได้ง่ายขึ้นนะครับผมเราก็รีดฝั่งนี้นะครับไปเรื่อยๆจนชนกับฝั่งที่เรานะครับผมรีดไว้นะครับผมในจุดรอยแสกนะครับผมอย่างที่ผมบอกนะครับผมเราต้องประยุกต์นะครับผมให้มันเข้ากับทรงผมของเรานะครับผมถ้าไม่อย่างนั้นก็ต้องดูคลิปที่คล้ายๆเราที่สุดแต่ว่าวิธีการทำก็จะไม่ค่อยแตกต่างอะไรกันมากมายนะครับผมอาจจะมีสอดแทรกเข้ามานะครับผมแต่ละสภาพเส้นผมนะครับผมเพราะว่าเรื่องผมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับผมโอเคถ้าเราทำผิดพลาดหรือว่าอะไรไปมันก็โอกาสที่จะเสียนั่นก็คือจะง่ายมากนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วคนก็เลยนิยมที่จะไปทำร้านกันนะครับแต่ว่ายังไม่มีคลิปที่จะสอนโดยตรงอะไรแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะละเอียดแบบนี้นะครับผมก็เลยอยากจะให้นะครับผมFC แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมดูให้ละเอียดแล้วก็ทำตามได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมรีดผมเสร็จแล้วมันก็จะพองฟู 100% ประมาณนี้นะครับไม่ต้องกลัวมันจะพองแบบนี้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราลงน้ำยาต่อไปมันก็จะฟิบลงอีกครึ่งหนึ่งเนาะโอเคน้ำยาตัวที่2เป็นน้ำยาล็อกผมนะครับผมล็อกโครงสร้างเส้นผมหรือว่าน้ำยาโกกผมนั่นเองนะครับจะเขียนข้างซองว่าโน2นั่นเองนะครับผมลงน้ำยาให้ถูกตัวนะตัวนี้ลงตั้งแต่ท้ายทอยนะครับผมไม่ต้องแบ่งเลยนะครับลงตั้งแต่ทาตั้งแต่ท้ายทอยจน ตั้งแต่โคนจะหลดปลายได้เลยนะครับผมเริ่มทาตั้งแต่ท้ายทอยนะครับประมาณนี้นะครับผมทาไปเลยนะครับผมประยุกต์ให้มันเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ไม่ต้อง <coughs> ใช้กิ๊บแบ่งนะครับผม เราก็ทาไปเลยนะครับตัวนี้สามารถที่จะลงตั้งแต่โคนจรดปลายนะครับผม เป็นตัวบำรุงนะครับผมต่างๆนะครับผมหลักๆเลยก็จะเป็นน้ำมันม้านะครับผมว่านหางจระเข้นะครับผมดอกอัญชันนะครับผมน้ำนมนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือเป็นวิตามิน B นะครับผมซึ่งจะช่วยดูแล บำรุงสภาพเส้นผมผู้ชายโดยตรงเลยนะครับผมโอเคลงไปเรื่อยเลยนะครับให้ทั่วหัวเลยนะครับ หลังจากที่เรานะครับผมลงจนทั่วหัวแล้วนะครับทาไปให้ทั่วนะครับผมเราก็ใช้นะครับผมหวีนะครับผมหวีที่เรามีอาจจะเป็นหวีห่างหวีหางอะไรก็แล้วแต่นะครับผมหวีให้ทั่วเลยนะครับผมหวีโยกไปโยกมานะครับผมเพราะว่าเส้นผมมันจะเป็นเส้นกลมๆเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องหวีให้ทั่วนะครับผมโยกไปโยกมานะครับแล้วทิ้งระยะเวลาไว้นะครับผม10-15 นาทีเท่านั้นนะครับผม ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะครับผมแล้วเราก็ทำการล้างผมนะครับผมในขั้นตอนต่อไปเนาะโอเคล้างผมนะครับผมในขั้นตอนสุดท้ายนี้นะครับผมครั้งที่3นี้นะครับล้างให้สะอาดเลยนะครับผมไม่ต้องใส่แชมพูนะครับให้เราใส่ทรีทเมนต์หรือว่าครีมนวดนะครับผมนะครับผมทรีทเมนต์หรือว่าครีมนวดนะครับผมหลังจากที่เราล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วแล้วก็ใส่ทรีทเมนต์หรือว่าครีมนวดแล้วเราก็ล้างออกนะครับผมโอเคหลังจากนั้นเป่านะครับให้แห้งนะครับเพื่อจะดูว่าส่วนไหนที่ตรงไม่ตรงอะไรยังไงนะครับผมส่วนไหนที่ไม่ตรงนะครับเราสามารถที่จะยืดซ้ำแก้ไขในจุดที่มันไม่ตรงได้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ตัดเก็บทรงได้เลยนะครับแจ้งช่างได้เลยนะครับผมว่า เราต้องการที่จะตัดทรงไหนอะไรยังไงนะครับผมในกรณีที่ ผมที่ยังไม่ได้ตัดให้มันเป็นทรงนะครับผมโอเคนะครับผมหรือว่า ยืดออกมาแล้วมันยาวกว่าเดิมนะครับ 1-2 นิ้วอะไรประมาณนี้นะครับผมมันยาวเกินไปอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะเข้าร้านตัดผมแล้วก็แจ้งช่างให้เขาตัดเก็บทรงที่เราต้องการได้เลยนะครับผมโอเค นี่ก็คือผลงานของเรานะครับผมในการยืดผมนะครับทรงมัลเล็ตนั่นเองนะครับผมประมาณนี้นะครับในเคสนี้ลูกค้าสามารถที่จะปัดเสยขึ้นได้นะครับผมเขาบอกว่าเขาจะชอบแบบเสยๆอะไรเงี้ยครับผม ปล่อยลงมาก็สามารถที่จะแสกข้างแสกกลางได้หมดเลยนะครับผมโอเคนะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเน้นให้ดูธรรมชาติหน่อยนะครับผมไม่ตรงมากนะครับสำหรับเคสนี้นะครับโอเค เป็นยังไงบ้างครับผมในคลิปสอนของผมนะครับผมหวังว่าทุกคนนะครับผมจะได้ความรู้นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมในสื่อช่องทางที่ผมสอนตรงนี้นะครับผมยังไงช่างนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ท้ายคลิปนี้นะครับก็อยากจะขอฝากแบรนด์น้ำยายืดผมผู้ชายนะครับผม เป็นแบรนด์ฟรีสไตล์นะครับผม น้ำยายืดผมผู้ชายแมสเตดของช่างนิกนั่นเองนะครับผมใครที่ต้องการที่จะสั่งซื้อก็สามารถที่จะทักเข้าไปสั่งซื้อที่ลิงก์เพจหรือว่า add ไลน์ผมได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ตรงนี้ด้วยแล้วก็ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับผมโอเคนะครับผม สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนนะครับผมมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผมดูคลิปผมแล้วหวังว่าจะช่วยต่อยอดธุรกิจหรือว่าทำให้ทุกคนนะครับผมมีความรู้มีความสามารถเพิ่มขึ้นนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมดูแลสุขภาพเพราะว่าสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญเนาะโอเคนะครับเจอกันกับช่างนิกนะครับผม EP หน้านะครับผมมาดูนะครับว่าช่างนิกนะครับผมจะหาสภาพเส้นผมหยิกแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมมาสอนให้พี่ๆน้องๆ FC ทุกคนนะครับผมแล้วก็คนที่เข้ามา ชมในคลิปของผมนะครับผมต่อไปกันเนาะโอเคครับผมวันนี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ